ประหยัด อดออม ใช้ชีวิตแบบพอเพียง อาจารย์ไพบูลย์ วัฒนศิริธรรม
เปิดห้องรับแขกต้อนรับแขกพิเศษกับ Isuzu D-Max มหาวิทยาลัยสยาม และนิตยสาร Life and Home
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังค่ะห้องรับแขก Sweet FM กลับมาพบกับท่านผู้ฟังค่ะเราสนทนากันนะคะกับท่านอาจารย์ไพบูลย์ วัฒนศิริธรรมค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์ไพบูลย์ค่ะ
ครับ สวัสดีคุณปุ๊กครับ
ค่ะอาจารย์คะช่วงที่อาจารย์กลับมาจากอังกฤษตลอดจนทำงานที่ธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารไทยทนุตลอดจนมาทำงานด้านด้านเพื่อสังคมอะนะคะตอนนั้นทางครอบครัวอาจารย์คุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
คุณพ่อผมเสียชีวิตไปตั้งแต่ผมเรียนอยู่ที่อังกฤษนะ
อ๋อ
ท่านเสียชีวิตเมื่ออายุหกสิบห้า แต่คุณแม่อายุยืนหน่อยคุณแม่เสียชีวิตเมื่ออายุแปดสิบเก้า
อืม โอ้โฮ
ฉะนั้นผมกลับมาจากอังกฤษแล้วเนี่ยก็ยังใกล้ชิดคุณแม่อยู่อีกหลายปีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ดี ที่ได้ใกล้ชิดคุณแม่ อย่างน้อยก็ในช่วงที่ท่านอายุมากแล้วนะแล้วก็เจ็บป่วยอยู่
ซึ่งในส่วนของทางคุณแม่อาจารย์อายุแปดสิบเก้าปีได้มีโอกาสรับมาเลี้ยงดูที่กรุงเทพไหมคะอาจารย์ได้มาดูแลหรือว่าท่านชอบอยุธยา
ครับ อ๋อ ช่วงที่ผมกลับจากอังกฤษแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะอยู่ที่กรุงเทพ เพราะว่าคุณยายก็ไม่อยู่แล้ว
อ๋อ อืม
พอพอคุณยายไม่อยู่แล้วคุณแม่ก็มาอยู่กรุงเทพเป็นหลัก
ค่ะ
เพราะว่าพี่ๆส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพ มีพี่พี่คนโตสุดอยู่ที่ ตำบลนาคูแต่ว่าพี่อื่นๆซึ่งคุณแม่จะมาอยู่ด้วยเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่กรุงเทพแต่ว่าแยกย้ายกันไปนะอยู่ที่ต่างๆฉะนั้นผมก็
ค่ะ
จะไปเยี่ยมคุณแม่อยู่เป็นประจำ
อืม
ประมาณสัปดาห์ละครั้ง คืออยู่คนละบ้านเพราะผม ไม่มีบ้านอยู่เองก็ไปอาศัยพี่คนนั้นบ้าง <laughs> พี่คนนี้บ้าง
อืมสมัยก่อนนะคะอืม
ครับแล้วก็ไป อาศัยเพื่อนก็มี
อาศัยเพื่อนด้วยเหรอคะแต่ถ้าทำงานธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีเงินเดือน พอประมาณหรือเปล่าคะอาจารย์
ก็ยังไม่มีบ้านอยู่หรอกครับเพราะว่า
มันต้องสะสมไหมคะ
ครับครับ แล้วก็คงยังไม่
อืม
ยังไม่อยู่ในฐานะที่จะมีบ้านของตัวเอง ก็ยังไม่มีครอบครัวเนี่ยฮะ ตัวเองยังไม่มีครอบครัวก็
อ๋อ
เริ่มต้นคืออาศัยพี่ชาย และต่อมาก็ มาอยู่บ้านเพื่อนเบิร์ดก็มีห้องว่างก็มาอาศัยห้องว่างก็อยู่
อืม
แล้วก็ จนกระทั่งแต่งงาน
แต่งงานเมื่อไหร่คะอาจารย์มาแต่งงานตอนทำงานที่ไหนคะอาจารย์ธนาคารแห่งประเทศไทย
ก็หลังจากทำงานแบงก์ชาติได้ประมาณ สี่ปี
อืม
ก็แต่งงานนะพอแต่งงานก็เลยไปอยู่บ้านภรรยา
<laughs> ดีเลยค่ะอาจารย์แต่งเข้าแต่งเข้านะคะแล้วอาจารย์จีบสาวไม่ค่อยเก่งอาจารย์แต่งงานได้ด้วยเหรอคะ
ครับครับ ก็ เพราะว่าทำงานด้วยกัน
เป็นเพื่อนกัน
ทำงานอยู่ด้วยกันก็เลยใกล้ชิดกันเพราะว่าทำงานบางทีต้องทำงานชิ้นเดียวกัน อย่างนั้นมากกว่าคือ
อาจารย์ก็เลยไม่ต้องจีบเลย
ก็คือ คือ พอทำงานไปใกล้ชิดกันไปความรักความผูกพันก็ค่อยๆเกิดนะ
อืม ก็เลยได้เป็นครอบครัวเดียวกัน
คือไม่ไม่ได้ไม่ใช่ประเภทที่ว่าแหมเห็นคนนี้แล้วจงใจตั้งเป้าว่าจะไปจีบอะไรไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะ
ไม่มีโอ้อาจารย์นี่
มันก็เกิดเกิดจาก
คนละยุคเลยนะคะ คนละแบบกับสมัยนี้เลยนะคะ อืม แล้ว แล้วอาจารย์ในส่วนของทาง ทางอาจารย์เองอะนะคะ กับคุณแม่ในเวลาอาจารย์มีปัญหาอะไรเงี้ย ปรึกษาคุณแม่ไหมคะ หรือว่าไม่ ไม่เคยได้พูด
อ๋อก็ไม่ไม่เอ่อ ไม่ไม่ใช่แบบนั้นแหละครับเพราะว่า
อืม
กับคุณแม่เนี่ยก็เอ่ออาจจะไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ สมัยก่อนก็อยู่กันแบบธรรมชาติฉะนั้น มีเรื่องมีราวต้องทำกินข้าว อาบน้ำ หรือทำภารกิจอะไรแต่ที่จะเอาปัญหามานั่งปรึกษาหารือกันไม่ไม่ไม่ใช่
อืม
ปกติ นะฮะ
มีการบอกเล่าแบบระบายความรู้สึกอะไรไหมคะ
คือจะไม่มีทำนองนั้นฮะคือ
อืม
คุณแม่กับผมนี่ก็อายุห่างกันมากเพราะว่าผมเป็นลูกสุดท้องนะฮะ
ค่ะ
กับพี่ๆเนี่ยอาจจะ
อาจจะมี
คุยกันบ้างเพราะพี่พี่นี่ก็โตพอที่
อืม
ที่จะเป็นแม่เหมือนกันนะพี่พี่ผม
พี่สพี่สาวอาจารย์
ก็จะพี่พี่สาวผมที่ผมสนิทด้วยมากๆก็อายุมากกว่าผมสิบสองปี นะ
<chuckles>
ฉะนั้นก็
ค่ะ รอบหนึ่ง อืม
ก็อาจจะพูดคุยอะไรกันบ้างแต่ในครอบครัวเรา การการที่จะ มานั่ง ปรับทุกข์ปรับปัญหาอะไรกันดู ดูจะไม่ค่อยมีนะฮะ
อืม
ก็เป็นเรื่องพูดคุยธรรมดามากกว่า
ค่ะ ถ้าแนวทางของอาจารย์
ครับ
การ การสร้างครอบครัวให้อบอุ่นในยุคนี้อะนะคะ หลังจากที่อาจารย์ก็ผ่านมาแบบคุณแม่เลี้ยงดูอาจารย์ แล้วก็อาจารย์ก็มีครอบครัวของตัวเองด้วย อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นแบบไหนถึงจะเหมาะในการสร้าง สร้างโครงสร้างครอบครัวเราให้อบอุ่นให้เหมาะสมกับยุคสมัยทุกวันนี้คะ
สิ่งที่สำคัญซึ่งน่าจะเป็นจริงมาตั้งแต่ ยุคดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันนะฮะก็คือ ความรักความอบอุ่น ความเข้าใจ ถ้าถ้ามีความรักมีความอบอุ่นมีความเข้าใจ เผชิญอะไรเราก็จัดการไปได้
อืม
ครับ ปัญหาย่อมเกิดเป็นธรรมดานะฮะอาจจะขัดนู่นข้องนี่ หรือสถานการณ์ทำให้ลำบาก แต่ผมอาจจะโชคดีที่ว่า จริงๆแล้วสถานการณ์ที่ทำให้ยากลำบากก็ ก็ไม่ค่อยมีหรือมีน้อยนะ
อืม
ความขัดข้องต่างๆอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ ไม่จริงจัง
อืม
แต่อาศัยที่ มีความรักต่อกัน มีความเข้าใจต่อกัน มีความรู้สึกว่าเราใกล้ชิดเราอบอุ่นเนี่ย
ค่ะ
มันมากพอที่จะจัดการกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาได้
อืม ใช้ความรักเป็นตัวที่จะช่วยผ่านพ้นปัญหานะคะ
ครับ
แล้วเวลาอาจารย์สอนลูกอาจารย์อะนะคะ อาจารย์สอนเน้นสอนอะไรไหมคะอาจารย์ ใช้วิธีสอนเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่สอนอาจารย์ไหมคะ
ก็เนื่องจากยุคสมัยเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ผมกับภรรยาแล้วก็จะ คงมีโอกาสใกล้ชิดลูก มากกว่าที่ผมเองมีโอกาสกับพ่อแม่เพราะว่า
อืม
พ่อกับแม่ อยู่คนละที่ไปมาหาสู่กันเป็นครั้งคราว แล้ว ถึงแม้ผมจะอยู่กับแม่เนี่ยแต่ก็ จะสาละวนอยู่กับการปฏิบัติภารกิจประจำวัน ในขณะที่ ผมกับภรรยากับลูกๆเนี่ยก็จะเป็นชีวิตสมัยนี้นะฮะ ก็ต้องอยู่ใกล้ชิดกันมี พาไปส่งโรงเรียน
อื
<laughs> ป้อนข้าวหรือว่า
ม
ทานอาหารด้วยกันพูดคุยเนี่ย
ค่ะ
ฉะนั้นการที่จะแนะนำหรือ พูดคุยกันในเรื่องปัญหาต่างๆก็คงจะมีมากหน่อย
อืม ค่ะ
มากกว่าสมัยที่ผมกับพ่อแม่นะครับ
แล้วอาจารย์ต้องมีการ ถ้าเกิดสมมุติลูก ๆ ซน อาจารย์มีตีด้วยไหมคะ? ใช้วิธีเลี้ยงแบบสมัยก่อนอยู่ไหมคะอาจารย์ ที่ ที่อาจจะมีการใช้ไม้เรียวบ้าง
อ๋อคงพยายามไม่ใช้มากกว่านะ
อืม แสดงว่าใช้บ้าง <chuckles>
อาจจะมีตอนเด็กๆนะฮะจะมีสักครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยแต่แต่แต่เป็นไม่ไม่ได้ไม่ได้ตีแบบทำโทษนะฮะเป็นตีแบบปรามมากกว่า
แค่ครั้งสอง ครั้งเองเหรอคะ?
ฮะ
อืม อ้าว แล้วถ้าไม่ได้ตีแบบทำโทษ เวลามีสิ่งที่ทำผิด จำเป็นต้องทำโทษ อาจารย์ใช้วิธีทำโทษแบบไหนคะ?
ก็ไม่เคยไม่คิดว่าเคยมีความผิด
อ๋อ
เคยมีความผิดอะไรถึง
ลูกอาจารย์เรียบร้อยมาก <chuckles>
ถึงขั้นที่จะต้องทำโทษ
อ๋อ เหรอ แสดงว่าลูกไม่ดื้อเลยสิคะอาจารย์ ลูกอาจารย์ไม่ดื้อเลย
จะดื้อจะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะบางทีเขาจะทำอะไรถ้า เราไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องดื้อก็ไม่ดื้อ
อืม
คือ ถือซะว่าเป็นเรื่องที่เขาจะอยากทำอะไรบางอย่าง
พยายามเข้าใจลูก
ก็ต้องต้องพยายามเข้าใจหรือพยายามหาวิธี ที่จะ ที่จะให้ให้ให้ราบรื่นไปนะครับ
อืม
คือเรา คือเราไม่ได้ ไปตั้งเป้าว่า ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้หรือลูกต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ คือเราเราก็เลี้ยงดูไปตามธรรมชาติเหมือนกันแล้วก็ยืดหยุ่นไปได้ด้วย
อืม แต่ว่าลูกอาจารย์
ฉะนั้นฉะนั้นในความที่จะขัดข้องถึงขั้นว่าทำผิดต้องลงโทษมันเลยไม่มี
อ้อ เพราะอาจารย์ใกล้ชิดอยู่แล้ว คือกว่าจะไม่มีโอกาสได้ทำผิดมั้งคะ เพราะว่า เพราะว่าเราดูแลเขาค่อนข้างจะ เห็นตลอด อย่างงั้นหรือเปล่าคะ?
ก็ดูว่าเขาก็ทำอะไรไป ไป ตามที่ควรนะฮะ
อืม
ไม่ไม่ได้ ออกนอกลู่นอกทางอะไร
โอ้ ดี ก็เลยไม่ต้องใช้ไม้เรียวนะคะ <chuckles> แสดงว่าไม่ซนมากนะคะ
ครับครับ
เสร็จแล้วในส่วนของช่วง ช่วงชีวิตอาจารย์ที่ดูแลในส่วนของครอบครัวกับทางคุณแม่เนี่ย มีอะไรที่ ที่อาจารย์มีความรู้สึกว่า เออ มันน่าจะนำมาปรับใช้ด้วยกันได้ไหมคะในยุคนี้อาจารย์คะ?
ก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วว่าสิ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญเนี่ยคือความรักความอบอุ่นนะนะ
อืม
ซึ่งผมกับพ่อแม่มี อย่างไรก็ผมกับลูกๆก็มี อย่างนั้นนะฮะ
ยึดเหมือนกัน อืม
เพียงแต่สมัยนี้เราอาจจะแสดงออกมากกว่าสมัยก่อน
สมัยอาจารย์กับคุณแม่คุณพ่ออาจารย์มีกอดกันไหมคะ มีหอมแก้มไหมคะ
ไม่มีหรอกครับแต่กับลูกๆนี่จะมีกับผมกับลูกๆนี่จะมีก็นี่ก็คือ
อืม
ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป
ซึ่งเราก็ควรทำตาม ตามสมัยของมันไปด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
เราก็รู้สึกเป็นธรรมชาติหน่อยเพราะความใกล้ชิดการกอดการหอมแก้มอะไรก็เป็นเรื่อง ที่แสดงความใกล้ชิดความอบอุ่นนะฮะความรักความอบอุ่น
อืม
ซึ่ง สมัยก่อนสมัยโบราณนั้น
ไม่กล้าแสดง
ก็เขาก็จะไม่ทำโดยเฉพาะพอเด็กโตแล้ว อาจจะทำตอนเด็กเล็กๆนะฮะหอมแก้มเด็กเล็กๆ
อืม ค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่เรานำมาปรับของเราได้นะคะตามยุคตามสมัยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะให้ท่านอาจารย์ไพบูลย์แนะนำสักนิดหนึ่ง เรื่องของการบริหารเงินในครอบครัว อ่า เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมาะกับยุคนี้ด้วยหลายคนก็อยากจะรู้ว่าจะบริหารกันอย่างไรนะคะ ช่วงหน้าค่ะ
รับฟังรายการห้องรับแขกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา สนใจโฆษณาโทร ศูนย์ สองหกหนึ่งแปด เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่ง ถึงสี่ เปิดห้องรับแขกต้อนรับแขกพิเศษกับ Isuzu D-Max มหาวิทยาลัยสยาม และนิตยสาร Life and Home
กลับเข้าสู่ห้องรับแขก Sweet F M นะคะ ท่านผู้ฟังคะ พูดคุยกับท่านอาจารย์ไพบูลย์วัฒนศิริธรรม อาจารย์ทำงานธนาคารมาก่อน แสดงว่าจะต้องมีความสามารถเรื่องเงินเยอะมาก บริหารเงินนะคะ อาจารย์คะ ช่วงนี้นี่แต่ละครอบครัวควรจะเอาไม่ต้องเอาแบบครอบครัวธรรมดาก่อนนะคะอาจารย์ ไม่ต้องเอาครอบครัวที่ร่ำรวย ควรบริหารเงินยังไงฮะในช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจอย่างนี้
<laughs> คือบริหารเงินหลักพื้นฐานก็คือให้มีพอไว้ก่อนนะฮะ
พอไว้ก่อน
คือให้มีพอที่เราจะไม่เดือดร้อน ฉะนั้นเริ่มต้นก็คือเรื่องเรื่องการประหยัดการอดออมเนี่ยควรจะเป็น นิสัยประจำตัวหรือเป็นนิสัยประจำครอบครัวนะครับ
อืม
เพื่อว่าจะได้ มีสำรองไว้นะเผื่อเหลือเผื่อขาดแต่ขณะเดียวกันก็ควรจะจับจ่ายใช้สอยไปตามปกติ ไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมจนเกินไป
อืม
แต่ก็ไม่ต้องประหยัดจนมากเกินไปเช่นเดียวกันนะฮะ
ไม่ต้องกลัวขนาด
ก็ใช้ชีวิตที่พอเหมาะพอควร
อืม
สมัยนี้อาจจะ อาศัยพระบรมราโชวาทเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอะไรที่พอประมาณพอดีพอดีนะ
อืม
ไม่มากไปไม่น้อยไปนะ การเงินก็เหมือนกันแหละเราก็ประหยัดอดออมไว้เพื่อจะได้เป็นทุนรองรัง แต่ขณะเดียวกันก็ใช้จ่ายใช้สอยไปตามปกติที่ชีวิตพึงมี อย่าง ผมเองเราก็ จะไม่ใช้จ่ายเรื่องฟุ่มเฟือยเรื่อง เช่นซื้อรถแพงๆ หรือว่าซื้อของเล่นแพงๆซื้อ
อืม
เครื่องประดับเนี่ยผมเองไม่มีเครื่องประดับเลยนะ
ใช่ ไม่ใส่แหวนอะไรเลย ไม่ใส่สร้อยอะไรเลย
ไม่ไม่ใส่สร้อยไม่ใส่แหวน
อืม ไม่ชอบเหรอคะอาจารย์
ส่วน คือรู้สึกสบายกว่าที่
อืม
ร่างกายไม่
ไม่ต้องมีอะไรมา
ว่างๆ
ผูกนะคะ
เคยเคยมีคนให้แหวนให้สร้อยแต่ว่าใส่แล้วก็ไม่ไม่รู้สึกสบาย
เออ
ก็เลยไม่ไม่ใส่แล้วก็
ค่ะ
ก็ไม่เห็นความจำเป็นต้องใส่
เสียเวลาด้วยนะคะอาจารย์ เช้าๆกว่าจะแต่งตัวเสร็จต้องมาใส่แหวนใส่สร้อยนะ
แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรไม่ได้มี
<chuckles> อืม มีแต่ไม่ชอบใส่
กับนาฬิกาก็ไม่ไม่ผูก
เออ นี่ปุ๊กกำลังสงสัยอยู่ว่า นาฬิกาอาจารย์ก็ไม่ใส่เหรอคะ
ไม่ผูกครับผูกแล้วก็รู้สึกว่ามันรำคาญ
อ้าวแล้วอาจารย์ต้องเวลาดูเวลาดูไงคะ
ก็ เพราะผมมีนาฬิกาที่ที่มีแต่หัวนาฬิกาไม่มี
เหมือนหนังจีนเหรอคะ
ไม่มีสาย
อ๋อไม่มีสายด้วย
สายมันขาดไป
อ๋อ
คือคือมันเคยมีสาย
อ๋อค่ะ <chuckles>
ใช้จนสายมันขาดไปแต่หัวมันยังดีอยู่
โอ้ ดีค่ะ <laughs>
แล้วก็ยังใช้แบตเตอรี่ก้อนหนึ่งใช้ไปได้ตั้ง สามสี่ ปี
ค่ะ ก็ไม่ต้องได้เงินเลยนะคะ <chuckles>
แถมปรับปรับเวลา ต่างประเทศ
อา
จับเวลาอะไรก็ได้
อ๋อจับเวลาได้ด้วยเหรอคะ
ทำได้หลายอย่าง เล็กนิดเดียว
อืม คุ้มเลยนะคะ
เล็กนิดเดียวหิ้วไปไหนก็ง่ายเบาๆ
อืม อา
แต่เดี๋ยวนี้เรามีโทรศัพท์มือถือก็มีเวลาให้ดูอีก
ก็ดูจากโทรศัพท์มือถือก็ได้อันนี้เป็นเฉพาะอาจารย์ไหมคะ
ครับครับ
หรือว่าภรรยาลูกๆก็ก็ติดนิสัยเป็นวัฒนธรรมของครอบครัวเราไหมคะ หรือว่าตามอัธยาศัยไป
ก็ในครอบครัวเราก็อาจจะ กล่าวได้ว่าเป็นประเภทพอเพียงนะ <laughs> คือพอประมาณ
อืม
ทั้งภรรยาทั้งลูกก็จะไม่ทำอะไรประเภทฟุ้งเฟ้อประเภท
อืม
ฟุ่มเฟือยนะฮะ ก็พอประมาณ
จะง่ายๆเรียบๆนะคะ
แต่
สังเกต
แต่แต่ว่า เรื่องผูกนาฬิกา ใส่แหวน ลูกๆเขาคง
ก็ต้องมีบ้างอะนะคะ คุณพ่อไม่ใส่แต่คุณลูกขอใส่หน่อย
เขาเขาคง คงไม่ถึงขนาดผมนะ
<laughs> แต่ท่านเป็นผู้ชายด้วยใช่ไหมคะ ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ แล้วในส่วนของอันนี้สะท้อนอะนะคะอาจารย์ ถ้าเป็นคนรวยอย่างที่เขามีข่าวงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะ ว่าเศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ดีนะ คนจองรถเบนซ์รถบีเอ็มเป็นร้อยคัน ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะประเทศไทยเรานี่เศรษฐกิจไม่ดีมันมันไม่ดีจริงสักแค่ไหนคะทำไมมันไม่เป็นภาพที่กระทบเหมือนกันหมดทั้งประเทศ มันมีอะไรที่รุ่งอยู่ แล้วก็ฮวบอยู่
ก็ คนไทยตั้งหกสิบห้าล้านคนนะ
ค่ะ
คนที่เป็นเศรษฐีมีเงินก็ ก็เยอะนะผมไม่รู้เท่าไหร่ แต่ตามถ้าเราดูตามสถิติเนี่ยคนที่ ฐานะดีที่สุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ย เทียบกับคนที่ฐานะด้อยที่สุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็ห่างกันเยอะ
อืม
ก็แปลว่าถ้าคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ถือว่าเป็นคนฐานะดีนะครับ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบ ล้านนี่ก็สิบกว่าล้านแล้วนะ
ค่ะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้จ่ายของเขา
<laughs> ฉะนั้นการใช้จ่ายนี่ก็ก็คงจะซื้อรถแพงๆได้อยู่บ้านแพงๆได้
อืม อืม
ให้เป็นธรรมดานะครับ
คือเราไม่อยากจะคิดเหมือนสังคมนิยมที่ว่าเอาทุกคนมารวมๆกันหมดแล้วเกลี่ยๆให้เท่ากันหรือหรือว่าตั้งรวมใหม่อะนะคะแต่อยากจะมีวิธีไหนไหมคะที่มันจะกระจายไม่ให้ช่องว่างระหว่างรวยกับจนมันห่างกันขนาดนี้อะค่ะอาจารย์
เราคงพยายามนะครับโดยเฉพาะผมทำงานด้านสังคม ความปรารถนาอย่างหนึ่งหรือจุดมุ่งหมายอย่างหนึ่งก็คือ ทำให้สังคมดีขึ้น
อืม
สังคมดีขึ้นก็ควรเป็นสังคมที่มีความดีงามพร้อมๆกับมีความสามารถ แล้วก็มีความอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะ จะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยสังคมคงจะต้องมีความเข้มแข็งโดยเฉพาะที่ฐานรากก็คือชาวบ้านทั่วไปคนทั่วไปนะ ควรจะมีความเข้มแข็งพอที่จะพึ่งตนเองได้ดูแลตัวเองได้ ส่วนจะมีคนรวยมากบ้างน้อยบ้างก็ไม่เป็นไรนะแต่อย่างน้อย คน ทั่วไปเนี่ยควรจะมี ฐานะดีพอเข้มแข็งพอที่จะพึ่งตนเอง ดูพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะ ออพออยู่พอกิน
อืม
ไม่เดือดร้อนไม่อัตคัดมีสุขภาพอนามัยดี
ใช่
มีปัจจัยสี่นะครับมีการศึกษา มีสภาพแวดล้อมที่ดีพอควรไม่
ค่ะ
ไม่ตกอยู่ภายใต้ภัยคุกคามของสารพิษหรือภัยธรรมชาติ มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน มีเงินออมได้พอสมควรนะฮะ
เนี่ยเราอยากให้เกิดอย่างนั้นทำอย่างนั้นให้ได้ค่ะอาจารย์
มีความ มีคุณธรรมความดีเพื่อจะได้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข ก็มีสิ่งเหล่านี้นะฮะ เป็นเป็นสิ่งที่เราคงอยากให้เกิดขึ้น ทีนี้วิธีทำให้เกิดขึ้นเช่น ที่ผมทำมากเช่น ส่งเสริมชุมชนเข้มแข็ง
อืม
ส่งเสริมเรื่องคุณธรรมความดี ส่งเสริมเรื่องสุขภาพอนามัย ส่งเสริมเรื่องการศึกษาการเรียนรู้ที่ดี ทั้งในระบบและนอกระบบนะ
ค่ะ
เหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่จะ ช่วยให้สังคมโดยเฉพาะที่ฐานรากเนี่ย เข้มแข็งขึ้น
อืม
ถ้าสังคมฐานรากเข้มแข็งขึ้นที่จริงแล้วจะช่วยสังคมโดยรวม พร้อมๆกันนั้นเนี่ย ถ้าสังคมฐานรากเข้มแข็ง ก็เป็นไปได้ว่าที่ สุดยอดของสังคมนะในแง่ฐานะเนี่ย
ค่ะ
อาจจะลดต่ำลงมา
หมายถึง
โดยธรรมชาติ
ช่องว่างเหรอคะอาจารย์
ครับ ถ้าเผื่อบรรยากาศ คือเหมือนแปลกแต่จริงนะว่า ยิ่งมีคนจนมากกลับยิ่งมีคนรวยมาก
อืม
คนรวยมาก
ค่ะ
นะ แต่ถ้ามีคนจนน้อย
คนรวยก็จะน้อยเหรอ?
<laughs> หมายถึงว่า มีว่าคนมีคน คนที่เป็นคนจนแต่กลับมาเป็นคนชั้นกลางมากขึ้นนะฮะ
ค่ะค่ะ
แนวโน้มที่จะดึงให้ คนรวยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรวยมากเนี่ย จะน้อยลง
โอ้โฮ
ค่านิยมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไป
อยากให้เกิดอย่างนั้น
วัฒนธรรมเปลี่ยนไป
อือฮึ
คือคนจะ ชนจะไม่มีความสุขจากความร่ำรวยมากเท่า
คนปานกลาง
มีความสุขจาก ความดีงาม มีความสุขจากการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคม
อืม ค่ะ
อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ ผมคาดหวังแล้วก็ มุ่ง มีส่วนนะพยายามจะมีส่วนทำให้เกิดขึ้น
ค่ะ
ก็คือ ถ้าคนเห็นว่า สิ่งที่พึงปรารถนาในชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่ความร่ำรวย
ทำยังไงให้เขาเห็นอย่างนั้น
แต่เป็นความดีงามต่างหากนะ
เรา เราจะใช้กลยุทธ์
แล้วก็การอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขนะ
ค่ะ
ถ้าคนได้เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยความร่ำรวยจะไม่ใช่สิ่งที่พึงปรารถนา
งั้นต้องเอาความทุกข์ของคนรวยมาตีแผ่
นะ
คนจะไม่ได้ไม่อยากรวยมาก
คือคือคนจะเปลี่ยนทัศนคติเนี่ย เมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป มันไก่กับไข่นะ
อืม <chuckles> อ๋อ
แต่ผมคิดว่าถ้าเรามุ่งไปที่ทำให้สังคมฐานรากเข้มแข็งขึ้น
ค่ะ
พึ่งตนเองได้ ดีขึ้นเป็นคนชั้นกลางมากขึ้นเนี่ยนะ
อือฮึ
แล้วก็นิยมเรื่องคุณธรรมความดี ความซื่อสัตย์สุจริต อิทธิพลเหล่านี้จะมีต่อคนอื่นๆทำให้คนอื่นเนี่ยก็หันมานิยมความซื่อสัตย์สุจริตความถูกต้องดีงาม
อื ม ค่ะ
ความคิดในเชิงอุปถัมภ์นิยม การที่มีคนจนคนรวยเนี่ยมันเสริมระบบอุปถัมภ์นิยม
อืม
ที่คนที่มีกำลังมีอำนาจมีเงิน อุปถัมภ์คนอื่น
ค่ะ
แต่ในการอุปถัมภ์นั้นเนี่ย คน จำนวนไม่ใช่น้อย ก็จะใช้การอุปถัมภ์นั้นเพื่อประโยชน์ตัวเอง
มันก็เลยไม่ได้ช่วยเขาอย่างแท้จริง
มันเลยกลายเป็น วงจรอุบาทนะฮะ
อืม
เพื่อประโยชน์ตัวเองก็เลยมีการใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าใช้อิทธิพลที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เหมือนกับมาเฟียเนี่ยนะฮะ
อืม
มาเฟียเนี่ยจะสร้างความร่ำรวยพร้อมๆกับสร้างฐานอำนาจแล้วก็จะอุปถัมภ์ผู้คน
อืม
เพื่อตัวเองจะได้เป็นมาเฟียอยู่ได้
ถ้าอย่างงั้นมัน อื้อฮือ เราต้องแยก
แต่ถ้าเผื่อว่า
ค่ะ
คนจนเนี่ยไม่ คนฐานรากนี่เขาฐานะดีเขาพึ่งตนเองได้เขาไม่ต้องมาอาศัยการอุปถัมภ์เขาพึ่งตนเองได้
ค่ะ อ๋อ
ฉะนั้นก็จะไม่มีมาเฟียไปอุปถัมภ์เขา
เราก็ต้องทำให้เขาพึ่งตัวเองให้ได้
อ่าพอมาเฟียก็ไม่รู้จะไปอุปถัมภ์เขาเพื่ออะไรนะเพราะว่าเขาไม่ยอมรับการอุปถัมภ์
อา เขาช่วยตัวเองได้
เขาพึ่งตนเองเขาแล้วเขาก็นิยมความดีความงามความถูกต้องในที่สุดไอ้ความเป็นมาเฟียเนี่ยจะลดลง
อืม
นะฮะจะเพราะว่ามาเฟียไปก็ไม่ไม่เกิดความ ไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่หันมาทำหน้าที่ในชีวิตให้ดีนะ
ค่ะ
ทำความดีความงามแต่ไม่จำเป็นต้องยากจนนะก็ยังก็ยังร่ำรวยพอประมาณได้นะมีฐานะดีได้แต่ว่ามาเน้นความดีความงาม
อืม ค่ะ
เน้นการช่วยกันสร้างสังคมที่ดี ตัวเองก็ดีด้วยนะจะมีความสุขความชื่นใจในตัวเอง
อืม ค่ะ
ฐานะการเงินอาจจะยังดีอยู่แต่ไม่ใช่ต้องดีล้นฟ้าอะไรนะ ดีพอที่จะเลี้ยงดูตัวเองลูกหลานไปได้ อย่างสบายๆ แต่ความสุขจะมาเกิดจากว่าทำความดีกับการได้ร่วมกับกับคนอื่นทำให้สังคมดี
อืม ค่ะ
ความสุขตรงนั้นเนี่ยสำคัญ
ใช่อยากให้เกิดขึ้น
แล้วแล้ว ทุกคนก็จะเป็นสุขสังคมเป็นสุข
อืม
ความแตกต่างระหว่างคนจะลดลง
พอฟังอาจารย์ไพบูลย์พูดอย่างนี้แล้วนะคะท่านผู้ฟังกำลังคิดว่า เอ๊ะ คนที่จะมาทำให้เกิดตรงนั้นได้เนี่ยเป็นใครบ้าง แล้วถ้าเกิดเราเป็นคนธรรมดาชาวบ้านทั่วๆไป จะมีส่วนช่วยได้ไหมนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ เราจะมาติดตามแนวความคิดนี้ของท่านอาจารย์ไพบูลย์นะคะ ว่าจะทำให้เป็นจริงได้อย่างไรนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
รับฟังรายการห้องรับแขกได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกา สนใจโฆษณาโทร ศูนย์ สองหกหนึ่งแปด เจ็ดเจ็ดแปดหนึ่ง ถึงสี่